ลองลากนิ้วของคุณไปรอบๆส่วนล่างสุดของทวีปแอฟริกาแบบนี้ดูสิ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ แต่ในชีวิตจริงในมหาสมุทรนั้น มันคือการเข้าสู่โหมดยากในเกมการเดินเรืออย่างแท้จริง เว้นแต่คุณจะอยากเล่นเพื่อท้าทาย ลูกเรือทุกคนที่เคยเผชิญกับมันรู้ดีว่า พวกเขากำลังต้องเผชิญกับพายุโหมกระหน่ำ กระแสน้ำที่คาดเดาไม่ได้ และความรู้สึกที่ราวกับว่ามหาสมุทรกำลังจ้องเล่นงานพวกเขาอยู่ แหลมกู๊ดโฮปในตำนานที่ชื่อของมันทำให้เราเข้าใจผิดว่ามันช่างสดใสมีชีวิตชีวา แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เมื่อนักสำรวจชาวโปรตุเกสชื่อบาโทโลเมลดิอาส ผู้ซึ่งเป็นชาวยุโรปคนแรกที่เดินทางผ่านปลายสุดของทวีปแอฟริกา เมื่อเขาเห็นพายุรุนแรงพัดเรือของเขา เขาจึงตั้งชื่อมันว่าแหลมแห่งพายุ แต่พระเจ้าจอห์นที่สองแห่งโปรตุเกสกษัตริย์ของเขา ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชื่อแหลมนี้เป็นแหลมกู๊ดโฮปเพื่อให้ฟังดูสดใสขึ้น พระองค์ทรงต้องการส่งเสริมให้แหลมนี้เป็นเส้นทางแห่งความหวังสำหรับพ่อค้าและนักสำรวจ แต่ยิ่งไปกว่านั้น การค้นพบนี้ยังเป็นลางดีว่าเรือจากยุโรปจะสามารถไปถึงอินเดียทางทะเลได้ แต่เหล่ากะลาสีเรือที่ต้องบังคับเรือผ่านแหลมนี้ต้องสิ้นหวังไม่เหมือนกับชื่อของมันที่ตั้งไว้ แหลมนี้ตั้งอยู่ตรงจุดที่มหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดียบรรจบกัน ซึ่งทำให้จุดนั้นมีลมพัดรุนแรงมาก และลมก็ไม่ได้พัดไปในทิศทางเดียว แต่กลับพัดหมุนวนราวกับมีพัดลมแรงที่สุดในโลกตั้งอยู่ ในฤดูหนาวของซีกโลกใต้ มวลอากาศเย็นจากมหาสมุทรแอตแลนติกจะพัดผ่านมาพร้อมกับพายุรุนแรง และยิ่งถ้ามีฝน หมอก คลื่นยักษ์ หรืออะไรก็ตามที่กล่าวมาข้างต้นดูสิ ถ้าคุณเป็นกะลาสีเรือในสมัยนั้น โอกาสที่คุณจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในสมัยศตวรรษที่ สิบหก ยังมีมากกว่าการเอาชีวิตรอดกลับมาได้อย่างปลอดภัยซะด้วยซ้ำ และมันยังมีเรื่องของกระแสน้ำด้วย กระแสน้ำเย็น เบงเกลลา จากมหาสมุทรแอตแลนติก ไหลมาปะทะกับกระแสน้ำอุ่น อากุลฮัส จากมหาสมุทรอินเดีย แต่แทนที่มันจะปั่นเข้าด้วยกันเหมือนสมูทตี้ มันกลับปั่นป่วนวุ่นวาย และก่อให้เกิดคลื่นยักษ์ที่อาจสูงกว่าตึกสิบชั้น ลูกเรือบรรยายว่ามันเป็นกำแพงน้ำที่โผล่ขึ้นมาเพื่อทำลายคุณ ถ้าคุณมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย คุณอาจเอาชีวิตรอดหรือหลีกเลี่ยงมันได้ แต่ย้อนกลับไปในปียุค หนึ่งพันห้าร้อย ที่เทคโนโลยีอย่างเดียวที่คุณมีคือเรือที่ทำจากไม้และคำอธิษฐาน แค่นั้นคลื่นยักษ์เพียงลูกเดียวก็สามารถทำลายการเดินทางทั้งหมดของคุณได้ และถ้าแหลมกู๊ดโฮปยังตื่นเต้นไม่พอ ห่างออกไปทางตะวันออกเพียงไม่กี่ไมล์ เรายังมีแหลมอากุนฮัสที่อันตรายยิ่งกว่า จุดนี้เป็นจุดใต้สุดของแอฟริกา ซึ่งเป็นจุดที่มหาสมุทรแอตแลนติก และมหาสมุทรอินเดียมาบรรจบกันอย่างเป็นทางการ แหลมอากุนฮัสมีน้ำตื้น มีแนวปะการัง โขดหินซ่อนเร้น และสันทรายที่เคลื่อนที่ไปมาอย่างน่าขนลุก เป็นเวลาหลายศตวรรษที่กะลาสีเรือเรียกที่นี่ว่าสุสานเรือ นักประวัติศาสตร์นับซากเรือได้หลายร้อยลำที่นี่ ที่ล้วนเป็นเรือที่บรรทุกทองคำ เครื่องเคลือบดินเผา และเครื่องเทศที่ไม่เคยไปถึงยุโรป กระดูกของเรือยังคงจมอยู่ใต้คลื่นเหล่านั้น ราวกับป้ายเตือนขนาดยักษ์ว่าอย่าได้คิดจะเข้ามา หากเรามองภาพรวมของประวัติศาสตร์ให้กว้างขึ้น สถิติต่างๆนั้นดูโหดร้ายมาก ระหว่างศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ในยุคของเรือใบ มีเรือหลายลำอับปางลงที่นี่ พ่อค้าชาวยุโรปมองว่าแหลมนี้เป็นเกมเสี่ยงดวงที่น่าสะพรึงกลัว คุณอาจร่ำรวยจากการนำผ้าไหม เครื่องเทศ และอัญมณีจากเอเชียกลับมา หรือไม่ก็อาจจมหายไปในมหาสมุทร ซึ่งนั่นทำให้กะลาสีเรือพากันเล่าเรื่องสยองขวัญ ราวกับนิทานรอบกองไฟเกี่ยวกับเรือผี ที่ล่องลอยหลอกหลอนอยู่แถวแหลมกู๊ดโฮปที่เป็นทะเลต้องสาป และยังมีตำนานอันโด่งดังของเรือ Flying Dutchman ที่ถูกสาปให้แล่นเรือวนรอบแหลมไปตลอดกาล การนำทางทั้งหมดนี้ก่อนที่จะมี จี พี เอส ดาวเทียม หรือพยากรณ์อากาศในเรือไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดอาร์ตนั้น มีเพียงเข็มทิศและแผนที่ที่น่าเชื่อถือได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น และเนื่องจากไม่มีท่าเรือใกล้เคียงให้หลบภัย ลูกเรือจึงจำเป็นต้องเผชิญโชคชะตาคล้ายกับการปิดตาเล่นซ่อนหาในพายุฝนฟ้าคะนอง นักประวัติศาสตร์ตั้งข้อสังเกตว่าผู้กล้าเหล่านี้หลายคนมักถูกพัดออกนอกเส้นทางหรือไม่ก็ชนเข้ากับโขดหิน ที่พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงนั้น และในที่สุดก็มีคนคิดไอเดียดีๆขึ้นมาได้ นั่นก็คือการขุดทางลัด ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า คลองสุเอซได้เปิดใช้งานในอียิปต์ที่คอยเชื่อมระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดง ทำให้เรือที่เดินทางระหว่างยุโรปและเอเชียไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคกับพายุของแหลมกู๊ดโฮปอีกต่อไป การใช้คลองนี้ช่วยลดระยะทางการเดินทางจากทะเลอาหรับไปยังลอนดอนประมาณ แปดพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ปัจจุบันคลองนี้รองรับการค้าโลก สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตู้คอนเทนเนอร์เรือบรรทุกน้ำมัน และเรือขนส่งสินค้านับล้านลำ เลือกใช้ทางลัดที่ปลอดภัย แทนที่จะเสี่ยงกับสิ่งที่เรียกว่าแหลมแห่งพายุ ยังมีเขตอันตรายอีกแห่งหนึ่งที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนัก นั่นก็คือแหลมคอเรนเตส ในประเทศโมซัมบิก ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก กะลาสีเรือชาวโปรตุเกสต่างหวาดกลัวและเรียกมันว่าปีศาจกินเรือ ชื่อของมันแปลได้ว่าแหลมแห่งกระแสน้ำ เพราะน้ำที่นั่นไหลเชี่ยวกรากอย่างรุนแรง ที่พอจะเหวี่ยงเรือออกนอกเส้นทางและเข้าฝั่งได้ นักประวัติศาสตร์ประเมินกันว่ามีเรือจากโปรตุเกสที่แล่นไปตามเส้นทางอินเดียมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูญหายไปที่นี่ จึงหมายความว่าเรือบางลำได้จมก่อนที่จะถึงแหลมกู๊ดโฮปซะอีก และเราจะลืมเรื่องเศรษฐกิจไปไม่ได้ การเดินเรือรอบแอฟริกาไม่เพียงแต่มีความเสี่ยงเท่านั้น แต่ยังมีราคาแพงอีกด้วย การใช้เวลาในทะเลนานขึ้น ก็หมายความว่าต้องมีอาหารและน้ำที่มากขึ้น แถมลูกเรือก็ต้องเหนื่อยล้ามากขึ้น การสูญเสียเรือจากพายุทำให้สูญเสียเงินหลายล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน ทำให้บริษัทประกันภัยหวาดกลัวที่จะครอบคลุมการเดินทางรอบแหลมกู๊ดโฮป เพราะมันมีโอกาสสูงที่จะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทน แต่เมื่อคลองสุเอซเปิดใช้งาน มันไม่ได้แค่ช่วยประหยัดเวลาเท่านั้น แต่ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายจากภัยพิบัติด้วย แม้ในปัจจุบันด้วยเรดาร์สมัยใหม่ พยากรณ์อากาศ และ จี พี เอส ก็ยังคงทำให้การเดินเรือรอบแหลมกู๊ดโฮปไม่ง่ายเหมือนเดินอยู่บนบกอยู่ดี อย่างไรก็ตาม เรือขนส่งสินค้าที่พยายามหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมคลอง หรือการติดขัดอย่างที่เราเห็นในภาพที่โด่งดังในปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ยังคงต้องเผชิญกับคลื่นยักษ์และพายุ เทคโนโลยีสามารถพยากรณ์อากาศได้ แต่ไม่สามารถหยุดยั้งมหาสมุทรไม่ให้อาละวาดได้ กัปตันทุกคนที่เดินทางผ่านแหลมกู๊ดโฮปในปัจจุบันยังคงรู้ว่าตนเองกำลังผ่านเขตทะเลที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อีกหนึ่งโซนที่กัปตันเรือส่วนใหญ่เลือกที่จะหลีกเลี่ยง คือลมตะวันตกช่วง สี่สิบ และช่วง ห้าสิบ ในมหาสมุทรใต้ ซึ่งอยู่ระหว่างละติจูด สี่สิบ ถึง ห้าสิบ องศาใต้ แตกต่างจากซีกโลกเหนือที่ทวีปใหญ่คอยสกัดกั้นกระแสน้ำ แต่ที่นี่มีเพียงผืนน้ำกว้างใหญ่ที่ไร้สิ่งกีดขวาง มันราวกับทางหลวงที่ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับพายุที่ไม่มีการจำกัดความเร็ว จนพวกกะลาสีเรือได้ตั้งนิยามที่น่าตื่นเต้นนี้ว่า ถ้าคุณอยู่ในเขตนี้จะไม่มีเสียงกระซิบจากลม แต่จะเป็นเสียงกรีดร้องแทน นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าลมที่ส่งเสียงคำรามเหล่านี้อาจมีความเร็วสูงถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนั่นก็ทำให้คลื่นทะเลปั่นป่วนกึกก้อง คลื่นในลมตะวันตกช่วง สี่สิบ สามารถสูงได้ถึงระดับที่สูงยิ่งกว่าตึกร้าฟ้า และมันก็สร้างแรงกระแทกกับตัวเรือด้วยพลังงานมหาศาล ในอดีตเรือใบเร็วแล่นผ่านผืนน้ำเหล่านี้เพื่อย่นระยะเวลาการเดินทางระหว่างยุโรปและเอเชีย แต่พวกเขาต้องแลกมาด้วยใบเรือที่ฉีกขาด เสากระโดงเรือหัก และบางครั้งลูกเรือทั้งหมดก็ถูกกลืนหายไปกับทะเล แม้กระทั่งทุกวันนี้เรือสมัยใหม่ก็ยังคงหลีกเลี่ยงการเดินเรือในลมตะวันตกช่วง สี่สิบ เว้นแต่ว่าพวกเขาจะไม่มีทางเลือกอื่น มันยังมีเส้นทางที่ปลอดภัยกว่า ที่อาจใช้เวลานานกว่าโดยไม่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงสูงแบบนี้ ลมตะวันตกช่วง สี่สิบ และ ห้าสิบ อาจฟังดูน่ากลัวแล้ว แต่รอก่อนจนกว่าจะได้ฟังเรื่องมหาสมุทรในช่องแคบเดรกซะก่อน ตรงผืนน้ำแคบๆระหว่างแหลมฮอร์นและแอนตาร์กติกาแห่งนี้เปรียบเสมือนสนามประลองของเหล่านักสู้แห่งท้องทะเล มันคือการที่มหาสมุทรแปซิฟิกทั้งหมดกำลังพยายามแทรกตัวผ่านช่องว่างกว้างเพียง แปดร้อย กิโลเมตร และพุ่งชนเข้ากับมหาสมุทรแอตแลนติกโดยตรง เมื่อมันรวมกระแสน้ำในมหาสมุทรใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในกระแสน้ำที่แรงที่สุดในโลก คุณก็จะได้ความโกลาหลอย่างแท้จริง ช่องแคบเดรกไม่ได้แค่ซัดคลื่นใส่คุณ แต่มันจะซัดกำแพงน้ำที่สูงถึง สิบห้า เมตรแทน เรือที่นี่ไม่ได้ล่องไปตามมหาสมุทร แต่พวกมันต้องเอาชีวิตรอดราวกับเรือของเล่น ที่ถูกโยนลงในเครื่องซักผ้า ด้วยรอบปั่นหมาดสูงสุด เหตุผลที่มันโหดร้ายขนาดนี้ก็เป็นเพราะหลักฟิสิกส์ล้วนๆ กล่าวคือเมื่อไม่มีแผ่นดินในมหาสมุทรใต้ คอยชะลอลมหรือกระแสน้ำ กระแสน้ำจึงวนรอบขั้วโลกแอนตาร์กติก จึงแล่นไปทั่วโลก เมื่อกระแสน้ำไหลผ่านปล่องแคบๆ ของช่องแคบเดรก มันก็เร่งความเร็วราวกับเครื่องยนต์เจ็ต เมื่อเกิดพายุพัดเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว และภูเขาน้ำแข็งลอยเข้ามาในเส้นทางเดินเรืออย่างเชื่องช้า พวกมันก็พร้อมที่จะจมเรือได้ทุกเมื่อ แม้แต่ลูกเรือที่มากประสบการณ์ยังบรรยายว่าช่องแคบเดรกนั้นคาดเดาไม่ได้ มันอาจดูสงบนิ่งอยู่ดีๆ แต่ภายในวินาทีก็เกิดความปั่นป่วนได้ นักประวัติศาสตร์ตั้งข้อสังเกตว่าก่อนที่คลองปานามาจะเปิดในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบสี่ เรือทุกลำที่มุ่งหน้าจากมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกจะต้องผ่านที่นี่ และมีเรือจำนวนนับไม่ถ้วนที่ไม่เคยไปถึง ปัจจุบันเรือสำราญและเรือวิจัยยังคงกล้าที่จะเดินทางผ่านไปถึงแอนตาร์กติกา แต่ต้องมีการเตรียมการและย้ำเตือนผู้โดยสารว่าพวกเขาไม่ได้กำลังล่องเรือเพื่อความบันเทิง เพราะพวกเขากำลังข้ามหนึ่งในช่วงมหาสมุทรที่อันตรายที่สุดในโลก พื้นเป็นลาวา <laughs> ล้อเล่น แต่พูดจริงนะ มันเหมือนจะพังทลายลงมา คุณอาจยังไม่รู้สึก แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือ ได้สูญเสียหินไปจากฐานรากแล้วกว่า ห้าสิบเก้า กิโลเมตร และไม่ใช่ว่าแผ่นดินไหวหรือหลุมยุบขนาดใหญ่นะ แต่เป็นเรื่องของทวีปที่สูญเสียชิ้นส่วนของสิ่งที่คอยยึดไม่ให้พื้นสั่นไหว เหมือนเครื่องเล่นในเทศกาลคาร์นิวัล ทีมนักวิจัยเพิ่งเปิดเผยข้อมูลทางธรณีวิทยาว่า พื้นดินส่วนหนึ่งของทวีปอเมริกาเหนือกำลังบางลงเหมือนไอศครีมที่ค่อยๆหยดลงมาอย่างช้าๆ พวกเขารู้ได้ยังไง พวกเขาทำ เอ็ม อาร์ ไอ แบบเต็มตัวด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับโลก และสร้างแผนที่สามมิติขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าหินที่เคยถือว่าทำลายไม่ได้กำลังจะละลายหายไปในชั้นบรรยากาศของโลก เหมือนกับพิซซ่าชีสที่คว่ำอยู่ในเตาอบ ถ้าต้องการเข้าใจความยุ่งเหยิงนี้จริงๆ คุณต้องทำความรู้จักกับเพื่อนเก่าของผมก่อน นั่นก็คือคราตอน คราตอนเปรียบเสมือนรากของทวีป มันหนา เหนียว และเก่าแก่ เรากำลังพูดถึงอายุหลายพันล้านปี มันรอดพ้นจากการชนของอุกกาบาต ภูเขาไฟระเบิด และแม้แต่การเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ถ้าแผ่นเปลือกโลกชกต่อยกัน เราคงได้เห็นเทือกเขาเกิดขึ้น ถ้าแผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกัน มหาสมุทรใหม่ก็จะเกิดขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ทิ้งรอยแผลเป็นไว้บนพื้นผิวโลก แต่เปลือกโลกดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านอยู่เสมอไป เหมือนกับแมลงสาบในธรณีวิทยา และเนื่องจากเปลือกโลกโดนต่อยหน้า โดยไม่รู้สึกอะไรเลย นักวิทยาศาสตร์จึงสันนิษฐานเสมอว่า สิ่งเหล่านี้แทบจะทำลายไม่ได้ แต่แล้วกลุ่มนักวิจัยก็นำเครื่องจักรอันล้ำสมัยของพวกเขาไปทดสอบ และพบว่าเปลือกโลกกำลังแตกออกจากกัน ได้ยังไง นี่คือแผ่นเปลือกโลกฟาราลอน ซึ่งเป็นแผ่นเปลือกโลกโบราณ ที่เริ่มเคลื่อนตัวไปใต้แผ่นเปลือกโลกหลักของทวีปอเมริกาเหนือเมื่อกว่า หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน ถือเป็นกระบวนการปกติทั่วไป เรียกว่าการเคลื่อนตัวแบบมุดตัว และเป็นวิธีที่โลกใช้หินหมุนเวียน และป้องกันไม่ให้โลกร้อนเกินไป การเคลื่อนตัวแบบมุดตัวเกิดขึ้นมานานแล้วมาก จนปัจจุบันแผ่นเปลือกโลกฟาราลอนอยู่ห่างจากเปลือกโลกประมาณ หกร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร และอยู่อย่างชิวๆที่ชั้นเนื้อโลกด้านล่าง ซึ่งอยู่ใกล้กับแกนโลกชั้นนอกอย่างน่าประหลาด แต่ฟาราลอนก็สร้างปัญหาให้คนอื่น เหมือนเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งที่ย้ายออกไปแล้ว แต่ก็ยังทิ้งของแปลกๆไว้ในตู้เย็นอยู่เรื่อย คืองี้นะ ขณะที่มันจมลง มันจะดึงฐานรากของทวีปอเมริกาเหนือ ทำให้ฐานรากยืดออก และทำให้ชิ้นส่วนต่างๆหลุดออกไปในชั้นเนื้อโลกที่ลึกลงไป และถ้าแค่นี้ยังไม่น่าตกใจพอ ฟาราลอนที่จมลงไปยังปล่อยน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในหินรอบๆ ทำให้เปลือกโลกนิ่มลง และแตกออกเป็นชิ้นๆได้ง่ายขึ้น ขอบคุณนะฟาราลอน เจ๋งมาก จากการศึกษาแผ่นดินไหวหลายร้อยครั้งในสถานีตรวจวัดหลายพันแห่ง นักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันข้อเท็จจริงดังกล่าวแล้ว เศษหินขนาดใหญ่บนแผ่นดินกำลังไหลลงมา ทำให้เปลือกโลกบางลงถึง ห้าสิบเก้า กิโลเมตร นั่นคือจำนวนหินที่หายไปมากกว่าที่จะใส่ลงในกล่องนมได้ ฟังดูน่าตกใจใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวล เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างเชื่องช้ามาก คือต้องใช้เวลาเป็นล้านปีกว่าจะเกิดสิ่งที่สังเกตเห็นได้ เหลนของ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 คุณในอนาคตอันไกลโพ้นอาจยังคงยืนอยู่บนพื้นดินที่มั่นคง แต่อย่าสบายใจจนเกินไป เรื่องนี้อาจไม่ใช่ปัญหาเร่งด่วน แต่การจมลงอีกประเภทหนึ่งเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณจะพูดว่าช่วยด้วยได้ ประเด็นก็คือภายในปี สองพันห้าสิบ เมืองใหญ่ๆอย่างน้อย สามสิบสอง แห่งในสหรัฐอเมริกา รวมถึงนิวยอร์ก บัลติมอร์ และชาร์ลสตัน อาจจมอยู่ใต้น้ำบางส่วน และลองเดาดูซิว่าอะไรเกิดขึ้น เรื่องนี้เป็นความผิดของเราเป็นส่วนใหญ่ นักวิทยาศาสตร์สังเกตว่าตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เมืองบางแห่งจมน้ำลง ระหว่าง หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรทุกปี เมืองชาร์ลสตันในเซาท์แคโรไลนา จมน้ำในอัตราที่เลวร้ายที่สุด โดยจมลง สี่ มิลลิเมตรต่อปี แน่นอนว่าตัวเลขเหล่านี้ดูเล็กน้อยและไร้สาระ แต่ชาร์ลสตันอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเพียง สาม เมตรเท่านั้น การจมลงเพียงเล็กน้อยก็เหมือนมีมหาสมุทรมาหายใจลดต้นคอแล้ว ในวันที่เกิดน้ำท่วมหนักจริงๆ ผู้คนในเมืองต้องทิ้งรถไว้และว่ายน้ำกลับบ้าน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการทรุดตัวของแผ่นดิน และเมื่อแผ่นดินทรุดตัวรวมกับระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นถนนที่ถูกน้ำท่วม พื้นที่เกษตรกรรมที่ดินเค็มจัด ป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ตายยืนต้น และเจ้าของบ้านจำนวนมากที่อารมณ์เสีย และมันไม่ได้หยุดอยู่แค่บ้านเท่านั้น โครงสร้างพื้นฐาน เช่นสะพาน ถนน สนามบิน และโรงไฟฟ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพึ่งพาอาศัยกันทุกวัน ก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับความเสียหายร้ายแรงเช่นกัน ระบบไฟฟ้าที่ถูกน้ำท่วม และทางหลวงที่ทรุดตัว อาจทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจหลายพันล้านดอลลาร์ และสร้างอันตรายต่อความปลอดภัยครั้งใหญ่ให้กับชุมชน ตอนนี้เรามาพูดคุยกันอย่างยุติธรรมดีกว่า ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นความผิดของมนุษย์ ปัญหาบางส่วนนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน แผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ปกคลุมพื้นที่ทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา แผ่นน้ำแข็งนั้นหนักมาก หนักมากจริงๆ น้ำหนักนั้นดันแผ่นดินให้ต่ำลง และเมื่อน้ำแข็งละลาย พื้นดินก็ไม่ได้เด้งกลับขึ้นมาเหมือนแทมโพลีน แต่กลับกลายเป็นเกมที่แปลกประหลาดของธรณีวิทยาที่เหมือนกระดานหก พื้นที่ที่ถูกกดทับเริ่มยกตัวขึ้น และพื้นที่ที่ไม่ได้ยกตัวขึ้นก็ถูกดึงลงมา กระบวนการทั้งหมดนี้เรียกว่าการปรับสมดุลของธารน้ำแข็ง พยายามพูดเร็วๆสามรอบสิ และยังคงเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้ แต่แน่นอนว่ามนุษย์ก็ทำให้มันแย่ลงไปอีก การสูบน้ำใต้ดินเป็นสาเหตุหลัก ลองนึกภาพว่าเหมือนกับการดึงนุ่นออกจากที่นอน หลังจากนั้นไม่นานทุกอย่างก็จะทรุดตัวลง ในพื้นที่อย่างหุบเขาเซ็นทรัลในแคลิฟอร์เนีย พื้นดินจะยุบตัวลงถึง ยี่สิบ เซนติเมตรต่อปี เนื่องจากเราสูบน้ำออกระหว่างที่เกิดภัยแล้ง ในเมืองอย่างนิวยอร์กปัญหาไม่ได้อยู่ที่น้ำเพียงอย่างเดียว ตึกราฟ้าเองก็ทำให้ปัญหาแย่ลงไปอีก ปรากฏว่าถ้าคุณวางคอนกรีตและเหล็กหลายล้านตันไว้บนพื้นดินที่นิ่ม พวกมันก็มีแนวโน้มที่จะแบนราบลง และในกรณีที่คุณสงสัย มวลรวมของอาคารในนิวยอร์กซิตี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน ล้านกิโลกรัม ซึ่งเท่ากับ สามจุดห้า ล้านรูปปั้นเทพีเสรีภาพกองรวมกัน เมื่อน้ำหนักจำนวนมากกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเล็ก ดินที่อยู่ด้านล่างจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องบีบอัดเมื่อเวลาผ่านไป ถ้าคุณคิดว่ามันจะยุ่งยากไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ลองคิดใหม่ได้นะ เราได้สร้างเขื่อนกั้นน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำส่งตะกอนสดไปยังพื้นที่ชายฝั่ง ตะกอนเหล่านี้ก็เหมือนกับวิธีของธรรมชาติในการทำให้พื้นดินฟูขึ้น ถ้าไม่มีตะกอนเหล่านี้ พื้นดินชายฝั่งก็จะอัดแน่นเหมือนฟองน้ำเก่าๆ นอกจากนี้เมื่อพื้นที่ชุ่มน้ำถูกระบายน้ำเพื่อการเกษตรหรือการก่อสร้าง ดินพรุก็จะแห้งและพังทลายลง จริงๆแล้วพื้นดินก็เหมือนกับว่าหยุดพักไม่ได้เลย นักวิทยาศาสตร์ยังสังเกตเห็นว่าพื้นที่ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันกลายเป็นจุดที่จมลงอย่างรวดเร็วที่สุดในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก ตัวอย่างเช่นรัฐลุยเซียนาสูญเสียพื้นที่ไปประมาณหนึ่งสนามอเมริกันฟุตบอล เนื่องจากเกิดการทรุดตัวและระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น แล้วผลลัพธ์สุดท้ายสำหรับพวกเราคนธรรมดาที่ต้องการอาศัยอยู่เหนือระดับน้ำทะเลคืออะไร ดูเหมือนว่าจะไม่ดีเลย ป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ตายยืนต้น ซึ่งก็คือป่าที่จมน้ำตายมีจำนวนมากขึ้น พื้นที่เกษตรกรรมกำลังกลายเป็นพื้นดินเค็ม และใช้เพาะปลูกไม่ได้ และแม้แต่น้ำท่วมถนนในวันที่แดดออก ซึ่งถนนจะท่วมโดยไม่มีฝนตกกำลังกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว แย่จัง ในขณะเดียวกัน ทางชายฝั่งตะวันตก แคลิฟอร์เนียก็ไม่ได้ชนะเช่นกัน ทั้งซานฟรานซิสโกและลอสแองเจลิสต่างก็จมลง ซึ่งหมายความว่าระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อทั้งสองแห่งได้รุนแรง และรวดเร็วเป็นสองเท่า ในบางพื้นที่ เช่นคาบสมุทรพาโลสเวเดส พื้นดินจมลงอย่างรวดเร็ว จนผู้คนที่นั่นอาจต้องใช้ชีวิตแบบตัวตุ่น แล้วอเมริกากำลังจะกลายเป็นแอตแลนติสแห่งต่อไปหรือไม่ อาจจะไม่เกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า แต่ถ้าไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจัง เช่นลดการสูบน้ำบาดาลและวางแผนเมืองอัจฉริยะ ประชากรอย่างน้อย ห้าแสน คนจะตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง และความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยอาจสร้างความเสียหายมหาศาลถึง หนึ่งแสนเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันห้าสิบ ในท้ายที่สุด แม้ว่าทวีปอเมริกาเหนือจะไม่จมลงเหมือนซูเฟร่ที่ทำอย่างหยาบๆ แต่เปลือกโลกก็มีรอยแตกร้าวอยู่บ้าง เพราะงั้นเราก็ควรเพลาๆการสูบน้ำใต้ดิน ทบทวนวิธีและสถานที่ที่เราจะสร้าง และลงทุนเพิ่มอีกนิดเพื่อให้เท้าของเรายังแห้งอยู่ และท้ายที่สุดแล้ว ถ้าวันหนึ่งพื้นโลกกลายเป็นลาวาจริงๆ เราคง